まもなくショーを開演したいと思います。ごゆるりとお楽しみください。
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Hayate แล้วก็กับ skin ใหม่นะคะ ก็คือ Kid The Phantom Thief นะคะ ก็คือจอมโจรคิดของเราได้นั่นคือสามีของเราได้ โอเค เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าไป โอเคค่ะทุกคน เราก็เปิดมาเกมแรกกันแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้เล่นเป็น carry เหมือนเดิมก็รู้แล้วเนาะ <laughs> อันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นธรรมดานะคะ ก็ ก็กลัวว่า เพราะว่าแรงกลัวว่าไม่ได้เล่นตัวนี้ ไม่ได้เล่น carry เนาะ ก็เลย ก็เลยมารีวิวในธรรมดาน่าจะง่ายกว่า อันนี้ก็ ถ้าเดินนะคะ ถ้าเดินตอนแรกเรา ถ้าเดินแบบ เดินไปสักพักเราก็จะล่อนแบบ มีเครื่องล่อนนะคะ อืม ก็ถือว่าเท่มาก เท่ไปอีกแบบเลย อืม แบบ สกง skill อะไรดีมากดูแบบ มีการแบบ เขาเรียกอะไร ตอน ตอนปล่อยดาวกระจายก็จะเป็น ก็เป็นยิงไพ่เนาะ เป็นปืนยิงไพ่ของจอมโจรคิดนะคะ นั่นแหละ อืม คือแบบ คือไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะว่าแบบเราชอบ skin นี้ก็เลยแบบ รู้สึกจะแบบอยากจะกลายเป็นว่าเรา เราส่งเสริมเป็นการอวยจนเกินไป โอเค ช่วงนี้เกิดช่วงไฟขึ้นนะคะ เราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง
残念ですが、泥棒は誰しも怪盗紳士の大ファン。つまんねえぜ。
มาค่ะทุกคน เราก็กำลังจะไฟกันตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ซับเปิดสวยมาก แล้วเรา ulti เข้าไป ปุ๊บปุ๊บ ไม่โดนนะ ไม่ตาย ไม่เป็นไร เมื่อกี้ ulti สวยมากเลยนะ แต่ ulti สวยมาก แต่ก็แบบไม่ได้ดูดีขนาดนั้น เราดูเอฟเฟกต์น้อยไปหน่อย อันนั้นก็ท่า warp นะคะ ท่า warp ก็ง่ายๆ ชิวๆ มีรถตำรวจขึ้นมา อืม ก็ แล้วก็ตอน ตอน warp เมื่อกี้ก็จะมีเสียงเนาะ เสียงเพลงโคนันนะคะ
An enemy has been defeated. 残念ですが。 An enemy has been defeated.
โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชั่นฆ่าคนได้เนาะ ก็คีนี่เราก็จะขึ้นแบนเนอร์บิงโกขึ้นมานะคะ แล้วก็มีท่าเยาะเย้ยก็คือกดแล้วเราก็จะเรียกนกพิราบสีขาวออกมาจากหมวกนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ตรงศพที่เราฆ่าได้ อืม ซึ่งก็สวยงามไปอีกแบบ แค่นี้เราก็มาเอามังกรก็ไม่มีอะไรก็เหมือนจะมีคนมาแย่งแต่ก็ไม่น่าแย่งได้นะคะ เพราะว่าเราคุมไว้หมดแล้ว และมีโอกาสที่เราจะได้คิวด้วยยังไง โอ้ อืม คิวไม่โดนไม่เป็นไร ตรงนี้เราน่าจะได้ double kill ได้อยู่นะ หรือเปล่า หรือเปล่า อ่า คิวเดียวก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ อืม แต่ว่าเพื่อนเราเก่งมาก เพื่อนเราเก็บไปสามคนรวด เลิศเลิศโอเค จังหวะนี้เรามาตีป้อมดีกว่านะคะทุกคน เราก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้ว เราก็มาดูเอฟเฟกต์ตอนตีป้อมนะคะ ซึ่งจากที่ดูมาเราไม่มีเอฟเฟกต์ตอนตีป้อมเสร็จเนาะ ใช่ มีแค่แบบ มีแค่หน้าเราขึ้นมาว่าเราตีป้อมนะ แค่นั้นเอง ซึ่งเป็น skin collab ก็อยากให้ได้แบบดีขึ้นนิดนึง แต่ก็หล่อละ <laughs> ตอนนี้เราหล่อทุกอย่างจบละ อืม โอเค มาดูกัน โอ้ ulti เข้าไป แต่ตอนที่ ulti แล้วมันเป็นแบบเหมือนวนไพ่ใช่ไหมคะ ก็สำหรับเราก็ดูดีนะ แต่ว่าคนอื่นว่ายังไงก็ได้หมดเลย แต่ว่าเราว่าน่าจะตัวเกม ถ้าเคยเห็นเหมือนเกมหลักเขาจะทำดีกว่าใช่ไหม เอฟเฟกต์เขาดู ดูสวยงามกว่าจากที่แบบเห็นก่อนเข้าอะค่ะ ดูดีนะ อืม มีท่าเต้นด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้กดเลย <laughs> แล้วก็มีเขามี emote มาให้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ เราลืมกด กดเปิด emote อะ เราหา emote ไม่เจอ ก็เลยไม่ได้ตั้งมา
こっちの方が専門なんでね。
อืม นี่ อันนี้คือ emote นะคะ emote ที่เขาให้มา อันนี้ก็มี fight กันอีกแล้ว ตายหมด โอ้ย ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ไม่สบาย อยู่ก็ไม่สบายงงมาก อืม ตอนนี้น่าจะชนะใสๆนะคะ เราไปดูตอนตีดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Cannoneers have spawned.
Dominating. Legendary. Double kill. An enemy has been defeated.
สุดท้ายแล้วก็จบนะคะ ก็จบแบบใสๆ จบแบบ win-win นะคะ นี่จบแล้ว จบสักที นี่ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ตอนแรกจะมีอีกจะมีอีกเกมหนึ่งให้นะคะ แต่ว่าเหมือนคลิปมีปัญหาเนาะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู ก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ
まもなくショーを開演したいと思います。ごゆるりとお楽しみください。